วันนี้ตั้งใจจะ พูดเรื่อง โลกสาม สามโลก โลกสามที่จะพูดนี้มีโลกอะไรบ้างเอ่ย มี อากาศโลก ขันธโลกแล้วก็ สัตวโลก อากาศโลกก็คือ สิ่งแวดล้อมนะจ๊ะสิ่งแวดล้อม คือตั้งแต่ ผิวหนังเราออกไปเนี่ย เรียกว่าอากาศโลก โลกที่สองคือ สัตตขันธโลก ขันธโลกก็คือร่างกายของเราเนี่ย ร่างกายที่ ยาววาหนาคืบกว้างศอกเนี่ย ก็เป็นโลกโลกหนึ่ง เรียกว่าขันธโลก อีกโลกหนึ่งคือสัตวโลก ก็คือใจ สัตวโลกแปลว่าใจ ก็เคยมีพระมหาเถระอยู่ท่านหนึ่งนะ ก็ไปถามคุณยายนะคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเนี่ย ถามว่าสัตวโลกคืออะไร ท่านก็บอกว่าสัตวโลกก็คือเห็นจำคิดรู้เออ ก็คือใจอะไร ใจก็คือดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้สี่อย่างนี้รวมกันเรียกว่าใจ